รู้กันไหมคะ ว่าเครื่องนวดแป้งและเครื่องผสมอเนกประสงค์ต่างกันยังไง วันนี้รมิตามีคำตอบค่ะ เครื่องนวดแป้งกับเครื่องผสมอเนกประสงค์เหมือนกันไหมคะ
เป็นคำถามยอดฮิตมากนะครับ มันจะมีปัญหาเยอะมากกับการที่ลูกค้าใช้งานผิดประเภท ซึ่งทำให้เกิดปัญหาในเรื่องของอายุการใช้งาน เราแบ่งออกก่อนว่าหน้าที่ของแต่ละเครื่องทำอะไรบ้าง เครื่องผสมอเนกประสงค์เหมาะกับการตีเค้ก ตีวิป ตีไข่ เขาจะมีมอเตอร์ตัวเล็กๆ แค่นั้นเอง มันจะทำรอบให้มันจับ รอบตีเร็วมาก แต่เขาจะไม่มีแรงในการนวดแป้ง เราจะรู้ได้ไงว่าเครื่องนี้เป็นเครื่องผสมอเนกประสงค์หรือเปล่า ก็คืออย่างแรกมันถอดหัวได้ ถอดโถได้ แล้วเขาจะแถมมาทั้งหมด 3 หัว เครื่องนวดแป้งอะครับ ส่วนใหญ่นะจะถอดโถไม่ได้ แล้วก็ตะขอไม่ได้ออกแบบมาให้ผู้ใช้ถอดง่ายๆ เพราะฉะนั้นตัวเนี้ยเราต้องเลือกก่อน ก่อนที่เราจะซื้ออะครับ คุณต้องการจะทำอะไร product ของคุณหลักๆ เป็นเค้ก เป็นบราวนี่ คุณใช้เครื่องพวกนี้ตี แต่ถ้าเมื่อไหร่ที่ product ของคุณเป็นครัวซอง sourdough ขนมปัง พวกเนี้ยเราจะใช้เครื่องนวดแป้งในการทำ
แค่นี้ก็สามารถแยกออกกันแล้วใช่ไหมคะ หรือถ้าใครสนใจอยากสอบถามข้อมูลเพิ่มเติม ก็สามารถติดต่อเข้ามาที่รมิตาได้เลยค่ะ